สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับ วันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ใครเป็นผู้ กำกับและ ดำเนินในเรื่องของวิถีชีวิตของ ตัวเราเอง ใคร เป็นผู้ที่จะ ควบคุมหรือวิถีการเดินชีวิตของ ตัวของเราเองครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้อง ให้ ข้อคิดและ แนวปฏิบัติของลุงบุญส่ง นั่นก็คือในเรื่องของการเลี้ยงควายครับ นี่คือ วิถีชีวิตของลุงบุญส่งที่จะต้อง เผยแพร่ครับ เพราะควายนั้น เป็นในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า ควบคุม ลุงบุญส่งด้วยและลุงบุญส่งก็ต้องควบคุมควายด้วยซึ่งเป็น เขาเรียกว่า เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นก็คือในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่ ของการเลี้ยงควาย ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง ปฏิบัติอย่าง เข้มข้นและต่อเนื่องครับ ถึงจะเกิดผลในเรื่องของ การดำเนินชีวิตในเรื่องของการเลี้ยงควายนั้น จึงจะได้ผล ดีตามที่เราต้องการครับ นี่คือ ควายและคน ช่วยกัน เขาเรียกว่ากำกับและ ควบคุมซึ่งกันและกัน จึงทำให้ ลุงบุญส่งนั้น เลี้ยงควาย ด้วยความสุข และสนุกในเรื่องของการเลี้ยงควายครับ เพราะว่าการเลี้ยงควายนั้นมันเป็นในเรื่องของการผ่อนคลาย ความเครียดผ่อนคลายในเรื่องของ การดำเนินชีวิตของเราไปด้วยในตัวแล้วมีหนำซ้ำ ยังได้ในเรื่องของ การ สร้างภูมิต้านทานในเรื่องของ ร่างกายของเราและจิตใจของเราในเรื่องของ การออกกำลังกายไปในตัวและการในเรื่องของ ฝึกทบทวนในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นี่เป็นวิถีชีวิต ที่ลุงบุญส่ง ต้อง กำหนดเอง นะครับเพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับ นี่คือในเรื่องของวิถีชีวิตของลุงบุญส่ง ที่กำหนดในเรื่องของ การดำเนินชีวิตของตัวเอง จะให้ ร่ำรวยหรือจะให้ยากจนก็อยู่ที่ตัวของลุงบุญส่งครับ นี่คือประเด็นที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้องพูดในประเด็นนี้ในเรื่องของ อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนนั้นยังไม่เข้าใจในเรื่องของ การดำเนินชีวิตหรือในเรื่องของ การ หาทรัพย์หาเงินหาทองหา สิ่งที่ท่านต้องการทำไมถึงท่านหาไม่ได้และเก็บไม่อยู่ เพราะอะไรครับ ลุงบุญส่งขอ นำเสนอและ เป็นในเรื่องของแนวทางของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธเจ้า ชี้ทางให้ ท่านเดินอยู่แล้วครับแต่ ท่านอาจจะหลงทางหรือ ไม่ได้นำในเรื่องของหลัก พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเครื่องมือในเรื่องของการดำเนินชีวิตครับท่านจึงพลาด จากการกำหนดเขาเรียกว่าวิถีชีวิตของตัวเอง ให้เป็นไปตามที่ท่านต้องการครับ นั่นก็คือท่าน รู้แต่ ไม่ยอมปฏิบัติ และไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องด้วยครับจึงทำให้ท่าน พบกับ เขาเรียกว่า ความล้มเหลวหรือ ไม่ได้อย่างที่ท่านต้องการไม่ว่าทรัพย์สินเงินทอง หรือในเรื่องของ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับที่ กำหนดให้เรานั้นต้องมีในเรื่องของ การ พักจิตพักใจพักให้มีในเรื่องของสุญญตาหรือความว่าง อยู่ในจิตใจของเราให้ มีความว่าง เพื่อที่จะ ก่อให้เกิดในเรื่องของสติปัญญา ไม่ต้องว่างตลอดไปนะครับในในฐานะที่เราเป็นฆราวาสขอให้ว่าง ชั่วคู่ชั่วยามหรือถ้าว่างได้ติดต่อหรือต่อเนื่องกัน ไปอย่าง เขาเรียกว่า ตลอดหรือ นานหลายนาทีหลายชั่วโมงขึ้นท่านก็จะนำไปสู่ในเรื่องของ สำเร็จเป็น เขาเรียกว่านิพพานอรหันต์ได้โดยอัตโนมัติครับนั่นก็คือในเรื่องของความไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ควรประมาทนะครับนะในเรื่องของ ความยึดมั่นถือมั่นที่เรา ติดข้องอยู่นั้นก็คือในเรื่องของเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ เขาเรียกว่า สิ่งที่ไม่ดีนะครับนะ ท่านไปยึดมั่นถือมั่นเข้าก็ เกิดในเรื่องของความเครียด เกิดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ เครียดแค้นชิงชัง หรือ อ่ามีความรัก ก็ ก่อให้เกิดในเรื่องของ เขาเรียกว่า ติดข้องหรือยึดมั่นถือมั่นอยู่ในเรื่องของความรักที่เรารัก นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง พูดอยู่บ่อยๆในเรื่องของ การ ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่เรา เขาเรียกว่าไม่ปล่อยวาง เมื่อไม่ปล่อยวาง สติปัญญาหรือในเรื่องของ การที่เราจะสร้างในเรื่องของ สุญญตาหรือความว่างก็เกิดขึ้นได้ยากครับเพราะว่าเราไปติดยึดอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความโกรธความเกลียดความโลภความหลง ไม่เขาเรียกว่าไม่คลายออกจากในเรื่องของ อ่าความยึดมั่นถือมั่นเราจึงไม่ค่อยมีสติปัญญาหรือไม่มีในเรื่องของ อ่า ทรัพย์สินเงินทองที่เราที่ต้องการเราหาได้เท่าไหร่เราก็ ใช้หมดเพราะว่าเราไปติดมั่นยึดมั่นอยู่กับในเรื่องของกิเลสหรือความอยากที่อยู่ในอริยสัจสี่ หลักอริยสัจสี่ท่านได้บอกไว้เลยว่า ทุกสมุทัย อ่าเป็นในเรื่องของให้กิเลสเกิด นิโรธ ก็คือความดับทุกข์ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค ทางมรรคนั้นก็คือในเรื่องของทางเดิน ในเรื่องของ เพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการมีในเรื่องของสติปัญญา ก็ต้องเดินสายกลางในเรื่องของฆราวาสครับ พุทธเจ้าไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ใครมีสามีภรรยาแต่พุทธเจ้าบอกให้เดินสายกลางของฆราวาสหรือประยุกต์ใช้ในเรื่องของ ฆราวาสให้ได้ครับ เรา อยู่อย่างเขาเรียกว่าพอเพียงเหมือนกับรอเก้า ที่ให้ในเรื่องของดำเนิน เขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง เราพอเพียงในสามีภรรยา มีเขาเรียกว่า รักเดียวใจเดียวมีพอเพียงที่เรา เขาเรียกว่า ภายในครอบครัวของเราเราก็พอใจในเรื่องสิ่งที่เรามี เราก็พอเพียงในเรื่องของสิ่งที่เราหาได้ ไม่ต้อง ไปกู้หนี้ยืมสินหรือหาในเรื่องของ หนี้สินเข้ามาพอกพูนเราทำได้เท่าไหร่เราก็พอใจค่อยก่อ ทีละเล็กละน้อย นี่คือในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของความพอเพียง เมื่อก่อเก็บ ในเรื่องของการออม ได้เท่าไหร่ เราก็ จะมีทรัพย์สินสมบัตินะครับนะ เป็นกองโตขึ้นเรื่อยๆครับในเรื่องของ เราอยู่อย่างพอเพียงความพอเพียงนี้ไม่ใช่ว่า จะอยู่อย่างแบบข้าวสารกอกหม้อครับ ที่อยู่อย่างพอเพียงนั้นก็หมายความว่าลุงบุญส่งต้องทำให้เต็มที่ครับ ทำให้เต็มศักยภาพเต็มให้เต็ม กำลังความสามารถ ที่ลุงบุญส่งให้เห็นอยู่นี้ก็คือควายที่ลุงบุญส่งเคยเลี้ยงมา สิบกว่าตัว เดี๋ยวนี้ลุงบุญส่ง เลี้ยงร้อยกว่าตัวก็ใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าเท่ากันแต่ผลรายรับนั้นลุงบุญส่งเลี้ยงร้อยตัวก็ได้มากกว่าใช่ไหมครับเพราะควายร้อยตัว เห็นไหมล่ะครับเราใช้เวลาเราใช้ในเรื่องของศักยภาพของเราเต็มที่ เต็มความสามารถ มันก็เพิ่มในเรื่องของรายรับของเรามา ในตัว ถ้าเราเลี้ยงน้อยตัวเราก็ได้น้อยตัวได้เงินน้อยได้ควายน้อยตัว เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นเรามองให้ออก นะครับมองให้ทะลุ ที่ลุงบุญส่ง เลี้ยงน้อยตัวมานั้นก็เพราะว่าเรามี ทุนจำกัดจำเกี่ยมีทุนเล็กน้อยเราก็ค่อย เดิน นะครับนะค่อยเก็บ ออมควายขึ้นเรื่อยๆ เห็นไหมล่ะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นในเรื่องของเราลิวิเอ่อลิขิตชีวิตของเราขึ้นมา ไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่เทวดาฟ้าดินหรือ ดวงดาวอะไร นะครับนะหรือผีสางเทวดาอะไรที่จะมากำหนดให้เราเป็น คนร่ำคนรวยหรือคนยากคนจนแต่เราต่างหากเป็นผู้กำหนดขึ้นมา นี่คือลุงบุญส่งได้พิสูจน์ให้เห็นว่าลุงบุญส่งได้ ใช้ในเรื่องของการควบคุมอายตนะหกก็เข้าสู่ในเรื่องของ การเขาเรียกว่า ไม่ควรประมาทไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะครับนะ ที่เราว่าไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตรงกับในเรื่องของพุทธเจ้าบอกว่า เรามีตา ก็เออก็ ดูรูป นะครับมองเห็นรูปเราก็สักว่าเห็น เสียงได้ยินเราก็สักว่าได้ยิน นะครับ กลิ่นได้ได้ ดมได้รู้เราก็สักว่าได้ดมได้รู้ ใจนะครับนะสัมผัสหรือกระทบในเรื่องของร่างกายก็รู้สึกว่าสักว่าผลกระทบเห็นไหมล่ะครับ ก็ตรงตามกับที่พุทธเจ้า ได้กำหนดให้เรานั้นอยู่ในเรื่องของ เขาเรียกว่า กำหนดรู้ในเรื่องของอายตนะหก เราก็เก็บเอามาไว้ ในตัวของเราในจิตใจของเราเมื่อได้ดูรูปดูเพศตรงข้าม เราก็ถือว่านั่นก็คือเพศตรงข้ามเราก็ต้องรู้ว่าเพศตรงข้ามนั้นมันจะมี ภัยพิษภัยทำลายเราตัวเองหรือไม่เราก็ต้องใช้ ปัญญาพิจารณา เห็นไหมล่ะครับ เราพิจารณาเราก็ เช่นเราเป็นฆราวาสเราก็พิจารณาในเรื่องของ เรามี ภรรยาเราก็ต้อง ชื่นชมภรรยาของเราว่าภรรยาของเรานั้น เป็นสิ่งที่ดีที่สุด เห็นไหมล่ะครับพอเพียงในเรื่องของภรรยาของเราเราก็ อ่ามีเขาเรียกว่ารักเดียวใจเดียวไม่นอกใจเมื่อไม่นอกใจเราก็ควบคุมในเรื่องของรายรับของของเราไป โดยตลอดโดยอัตโนมัติครับ เพราะว่า เราไม่ควบคุม เขาเรียกว่า อยู่ในหลักอริยสัจสี่นั่นคือกรรมหาเออเขาเรียกว่าตัณหา นะครับนะมีประเภทเป็นสามคือตัณหาความอยากในอารมณ์ที่น่ารักใคร่ เรียกว่ากามตัณหาอย่างหนึ่ง ตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่เรียกว่าภวะตัณหาอย่างหนึ่งตัณหาความไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ เรียกว่าวิภวะตัณหาอย่างหนึ่งความดับตัณหาได้โดยสิ้นเชิงทุกดับไปหมดเห็นไหมล่ะครับ พุทธเจ้าได้กำหนดไว้อยู่ในหลักของอริยสัจสี่ที่พี่ให้เราควบคุม ที่ลุงบุญส่งบอกว่า ควบคุมอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ตรงกับพุทธเจ้า ทั้งๆที่ลุงบุญส่งนั้น ตอนแรกๆนั้นไม่เข้าใจว่าการควบคุมหรืออายตนะหกนั้นมันจะมีผลได้เพียงนี้เมื่อลุงบุญส่งควบคุมได้ ลุงบุญส่ง จึงมีทรัพย์สินเงินทองมีงัวควายขึ้นมาได้ก็เพราะว่า ลุงบุญส่งควบคุม ท่านอยากจะรู้หรือไม่ได้ปฏิบัติท่านลองปฏิบัติดูนะครับนะลองพิสูจน์ดู เมื่อเราควบคุม อายตนะหกเราได้นั้นเราก็ควบคุมได้ทั้งหมดครับไม่ว่ารายรับรายจ่าย ไม่ว่าสติปัญญาเราก็ จะมีเพิ่มเติมเพียงพอที่เราจะแก้ปัญหาอุปสรรคของเราที่การดำเนินชีวิตนั่นก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนนั่นเองเราไม่ต้องพึ่งใครครับเราพึ่งตนเองและใช้หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มาเป็นเขาเรียกว่าแพหรือเรือแพข้ามแห่งกับความยากจนก้าวข้ามแห่งความยากจน ก้าวข้าม กับความทุกข์ต่างๆในเรื่องของ แก้ปัญหาในเรื่องของความทุกข์ และเขาเรียกว่าดับทุกข์ได้โดยสนิทนั่นก็คือใช้ในเรื่องของ การควบคุมอายตนะหกนั่นเองตาหูจมูกลิ้นกายใจครับครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ